ถามเรื่องความรักหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็ ใช้คำว่าเปลี่ยนสถานะ ครับผมก็ปรับสถานะ กลาย ใช้คำนี้ดีกว่าปรับสถานะลงซึ่งเรามีระยะเวลาที่ ไม่ค่อยตรงกันนะครับแต่ว่าการปรับสถานะคือเราได้พูดคุยกันเป็นที่เข้าใจ ซึ่งเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอที่จะพูดคุยกันในเรื่องนี้แล้วก็มีความเข้าใจกันในเรื่องหน้าที่ของตัวเอง นะครับทุกวันนี้ก็ยังพูดคุยยังมีเรื่องงานมีเรื่องอะไรที่แบบ ยังคุยกันแล้วก็ให้ความปรึกษากันอยู่
สาเหตุหลักๆ
ครับ
สาเหตุที่ทำให้ปรับสถานะ
ก็คือเวลาไม่ตรงกันเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับค่อยฟัง
สาเหตุค่ะจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยต้อง
ผมว่าด้วยหน้าที่ สำหรับหน้าที่และเวลาที่ เราอาจจะมีช่วงจังหวะการคุยกันน้อยลงเพราะว่าอย่างผมละครก็เยอะ อย่างตัวน้องเขาก็ ทำงานซึ่งเป็นงานใหม่ของเขาแล้วก็ต้องใช้เวลา ผมเข้าใจผมเข้าใจว่า จุดเริ่มต้นของการทำงานเหมือนผมเลยผมเป็นนักแสดงใหม่ผมก็ต้องแบบมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ซึ่ง ผมคิดว่าน้องเขาก็เหมือนกัน ที่จะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะสร้างอนาคตตัวเองให้ดีที่สุดซึ่ง ก็ไม่ผิดผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ก็เป็นคนที่รักครอบครัวตัวเองเหมือนกันเขาก็ คงเป็นอีกคนหนึ่งที่รักครอบครัวตัวเองเหมือนกันคืออยากจะสร้าง ให้คุณพ่อคุณแม่เขามีความสุขอยากจะสร้างให้ตัวเองมีความสุขก่อนที่จะแบบว่าจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตครอบครัวของเขาเอง
จริงๆคบกันมานานมากพี่อ๊อฟรู้สึกเสียดายเวลาบ้างไหม
ครับ ผมพูดเสมอว่าเรื่องเวลาไม่ใช่จุดประสงค์สำคัญสำหรับผม มันมีหลายๆคู่นะครับที่เห็นกันมาหลายๆรอบหลายๆครั้งคบกันมาเป็น 10-20 ปีกับไอ้แค่ระยะเวลาแค่1วันกับคำว่าเปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนจุดการที่คบหากันอะไรเงี้ย สำหรับผมใช้กันไม่ได้ ซึ่งสมัยนี้มันไม่ใช่เหมือนยุคเมื่อก่อนต้องมานั่งวอนขอว่าเอ้ยเรื่องเวลามันโหเสียดายนะแต่จริงๆแล้ว ระยะเวลาที่ผ่านมาคุณก็ได้ใช้ชีวิตได้ทำหน้าที่ของคุณได้เต็มที่แล้ว ผมก็เลยมองว่าการเสียดายเวลาสำหรับผมมันใช้ไม่ได้ ซึ่งเราก็ได้เต็มที่กับตรงนั้นในตลอดระยะเวลาตรงนั้นครับ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เลย
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับผมก็คุยได้รับงานให้กันได้แล้วก็เป็นที่ปรึกษากันได้ซึ่ง ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้มีมือที่สามไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นมันเป็นการพูดคุย มันเป็นการพูดคุยเพราะว่าผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้ไปเปิดสื่อที่ไหนเลย ผมไม่จำเป็นต้องพูดในเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ว่าผมคบกับใครผมไปพูดกับใครซึ่งผมไม่เคยพูดตั้งแต่แรก นอกจากว่ามีการถามมาหรือเงี้ยผมอาจจะตอบว่าสถานะเป็นยังไง อะไรยังไงมีการอัปเดตอะไรบ้าง คือครั้งนี้ผมก็เลยบอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยมันเป็นการปรับความเข้าใจแล้วก็ พูดคุยกันระหว่างคนสองคน จะรักจะชอบจะปรับสถานะผมว่ามันเป็นเรื่องคนสองคน ซึ่ง มันไม่ได้มีแรงผลักดันจากตรงไหนเลย มันเข้าใจกันจริงๆถึงได้ออกมาในสถานะแบบนี้ครับผม
อย่างตอนแรกมันมีแผนวิวาห์เกิดขึ้นมาแล้วด้วยค่ะพี่อ๊อฟ
ครับ ก็จริงๆก็ได้มีนะครับแต่ว่าด้วยอย่างที่บอกไปว่าก็เป็นการ ด้วยเวลาด้วยอะไรเงี้ย เขาก็คงจะอยากแบบสร้างอนาคตของตัวเองก่อนเหมือนผมก็เหมือนกัน ถ้าผมไม่พร้อมหรือว่ายังมีจังหวะ ติดขัดอะไรเงี้ยผมก็คงจะขอขยับ นะครับแต่ณตอนนั้น ด้วยหน้าที่เขาที่ผมบอกเล่าให้ฟังแต่แรกว่า น้องเขาเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องมีความมุมานะ ในการทำงานเพื่อที่จะ เป็นอาชีพของเขา นะครับแต่จริงๆแล้วก็ โอเคนะไม่ได้มีอะไรที่ผิดใจกันไม่ได้มีอะไรซึ่งก็เข้าใจกันก็ยังพูดคุยกันได้ปกติแล้วก็ยังให้เกียรติกันอยู่ตลอดครับ
ปรับสถานะมานานหรือยังคะ
ก็จริงๆผมไม่อยากจะพูดเรื่องเวลาเลยอะเพราะว่ามันค่อยๆเป็นไปอะนะครับแค่แบบรู้สึกแล้วก็อยากจะคุยอยากจะปรับอะไรตรงนี้ ก็มีการพูดแล้วก็มีการอธิบายกันมากกว่าผมไม่อยากจะใช้คำว่าระบายเนาะใช้คำว่าอธิบายให้ฟังมากกว่าว่าเอ้ยตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้นะเราเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วเราควรจะทำไงต่อเราอย่างนี้นะต่อหรือว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ตอนนี้ก็อาจจะมีคนจับตากับนางเอกที่เป็นคู่จิ้นของเราว่าเอ๊ะ
คือตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ในสถานะที่ใช้คำว่าโสดก็ได้ นะครับก็เลยมีโอกาสที่ ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรในตรงนี้ผมสามารถศึกษาใครก็ได้ศึกษาดูใจใครก็ได้ที่สามารถ เข้าใจผม ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหรือนอกวงการที่ผมรู้สึกว่าผมโอเค ซึ่งเราก็ให้เกียรติ กับคนที่จะเข้ามาคุยกับเรา ในเมื่อ ถ้าเรายังมีความพัวพันหรืออะไรเงี้ยหรือเขาจริงๆหลายๆคนเขาก็รู้แหละว่าผมอะ ก่อนหน้านี้คือมีพูดคุยกับน้องอยู่มีการคบหามีแฟนอยู่นั่นแหละ แต่พออย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้ไงผมก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าใครที่เข้ามาคุยกับผมผมก็ต้องอธิบายว่าอ๋อตอนนี้สถานะมันไม่เหมือนเดิมนะ เราจะมีโอกาสได้คุยกันได้ไหมกับอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยหรือ อาจจะแบบ ให้รู้สึกว่าอยากจะคบหากันด้วยไหมอะไรเงี้ยคือเป็นการ ลองคุยกันดูไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
อย่างน้องฮาน่านี่คือเป็น
ก็มีการคุยครับมีการคุยแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสถานะหรืออะไรก็คืออย่างที่ผมบอกอะผมก็มีสิทธิ์คุยกับใครก็ได้อะตอนนี้คือผมก็ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำผิดกฎอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้องๆคนไหนที่ถ้าผมพูดเหมือนคนเจ้าชู้ <laughs> ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสได้พูดกับ ใครสักคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น ใครกันแล้วแต่โดยที่ผมไม่ได้ระบุชื่อนะครับก็คงจะ ขอโอกาสให้กับตัวผมเองนะครับแล้วก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่จะให้โอกาสกับผมในการ ดูใจดูพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่
ครับผม
เขาพูดเหมือนแบบว่ามีการพูดคุยเหมือนว่าอาจจะมีการขยับเป็นคนพิเศษหรือเปล่าสำหรับฮาน่านะ
ผมตอบไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าพูดได้นะต่อเมื่อปรับสถานะจริงๆซึ่งถ้าผมพูดตอนนี้ผมไม่อยากให้ มันมีความพัวพันไปถึงน้องเขาซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายซึ่งตรงนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็ยังไม่ได้รู้เพิ่งมาอัปเดตกับผมในเรื่องนี้ในวันนี้เองถูกไหมครับเราไม่อยากจะให้โยงหนึ่งชื่อที่เข้ามากับเรื่องแบบนี้ เราก็อยากจะให้เกียรติทางฝั่งน้องเขาด้วยนะครับผมถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีการคุยกับผมหรืออะไรเงี้ย ก็คงจะต้องเข้าใจกันครับ
ตอนนี้ก็ยังถือว่าโสดสนิท
ครับผม
หรือไม่สนิท
ก็โสดครับโสดครับผมโสดมีคนคุยก็แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนี่ก็ไม่ได้
คุยกันศึกษากันเฉย
ใช่ก็คุยกันก็ไม่ คือเรางงอะไรเนี่ย
ก็คือกำลังคุยกันอยู่
ไม่มันจบตรงนี้แล้วไงคือมีการคุยแล้วไงคุณวกมาอย่างนี้ไม่ใช่ก็คุยไงคุยได้เพราะว่าผมบอกว่าผมไม่ได้ผิดเนี่ย จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคนนี้ก็ได้ถูกไหม
ก็คือในเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันดีกว่า
ใช่เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อหนึ่งบุคคลขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หรืออีกคนนึงที่ผมกำลังคุยขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ถ้าผมพูดขึ้นมามันจะเป็นเรื่องเสียหายกับเขาครับ ผมก็เลยจะไม่อยากเจาะจงอะไรกับใครครับผม ขอบคุณครับ